สวัสดีครับ วันนี้มาฉีดยาคุมเลน 20 ไร่ งานจุกๆเลยครับ ช่วงนี้ทำกันทั้งทุ่งเลย แล้วพามาดูยาที่ใช้กันนะครับ ยาที่ใช้ก็จะเป็นสามัญเพชรทีละคอนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยทางใบหน่อยหนึ่ง วันนี้น้ำคลองไฟฟ้าแม่น้ำน่านเพิ่งขึ้นนะครับ ทำกันทั้งทุ่งเลย ดีครับ วันนี้แดดไม่ค่อยแรง แต่ลมแรงครับ ดียังมีห้างให้อยู่นะครับ